แปลกใจไหมครับว่าเราก็เห็นเอ้ยคนขายของใน TikTok เนี่ยบางคนก็ยอด6หลักบางคนก็ยอด7หลักเราก็ขายคล้ายๆกับเขาแต่ทำไมยอดขายมันถึงไม่มานะครับมาดูในคลิปนี้กัน3พฤติกรรมนี้แหละที่ทำให้ยอดขายของคุณไม่เป็นอย่างที่คิดฮะอันดับแรกเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการทำการตลาดต้องเริ่มที่การยิงแอดเริ่มที่การทำคอนเทนต์แต่แท้จริงแล้วเริ่มที่ตัวสินค้าต่างหากการขายสินค้าหลายๆคนมาขายตอนสินค้าที่กระแสหมดไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าในระดับของกลุ่ม หรือว่าเป็นบางแบรนด์เลยตอนแรกที่เราเห็นสินค้ากำลังบูมเนี่ยเราไม่เข้ามาขายนะครับเราก็รอดูก่อนพอคนอื่นทำหมดแล้วสินค้าคู่แข่งเต็มหมดเรากลับมาขายดังนั้นนะครับลองเปลี่ยนใหม่สินค้าไหนดูทรงดีดูกระแสมาเราเริ่มลองทดลองขายถ้าทดลองขายแล้วมันดีปุ๊บลุยจัดเลยครับดังนั้นคุณก็จะจับกระแสของสินค้าได้ทันฮะข้อ 2 เป็นสิ่งที่น่าหยิกมากๆโดยเฉพาะกับลูกศิษย์ผมบอกทุกคนว่าทำคอนเทนต์เยอะเจริญทุกคนบางคนเนี่ยเสี่ยงชีวิตสินค้าตัวเดียวทำคลิป2แล้วหวังว่ามันจะปังนะคำว่าหวังว่าเนี่ยก็คือหมายความว่าคุณเสี่ยงดวงซึ่งการทำคอนเทนต์เนี่ยมันเป็นการเดินทางระยะยาวดังนั้นเนี่ยอย่าต่อรองกับจำนวนคอนเทนต์ทำให้เยอะไว้ก่อนนะครับ7คลิป10คลิปนะครับทำแล้วปังนะฮะได้2คลิปกินยาวๆฮะคุณจะยิงแอดก็ได้หรือคุณจะเอาคลิปนั้นมาแต่งเพิ่มก็ได้มาตัดต่อใหม่ก็ได้คุณก็จะสามารถกินยอดขายได้ยาวๆจากการทดสอบคลิปให้มากพอฮะข้อ3ขายทิ้งขายขว้างลูกค้าคอมเมนต์ก็ไม่ไปสนใจเขานะครับ inbox มาพอตอบกลับไปดิ้นเขาเงียบเราก็หยุดขายลูกค้าเก่าขายเสร็จแล้วไม่ตามว่าของเขาจะหมดเมื่อไหร่ให้ไปถามความพึงพอใจเพื่อที่เราจะได้ตามออเดอร์กลับมาได้นะจะบอกเลยว่าตอนนี้แบรนด์ออนไลน์ใหญ่เขาโฟกัสการติดตามยอดขายจากลูกค้าแล้วจะเรียก CRM จะเรียกอะไรก็แล้วแต่ดังนั้นนะครับลูกค้าคนหนึ่งเข้ามาไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์หรือในแชทเราต้องทำให้เขากลับมาซื้อซ้ำได้มากที่สุดดังนั้นเนี่ยจะทำให้ยอดขายคุณมาแน่นอนไม่ใช่ขายไปวันลูกค้าสุดท้ายก็ไปอยู่คนอื่นสำหรับใครที่สนใจนะครับเรื่องการทำคอนเทนต์นะครับตอนนี้มีคอร์สการกุศล Start with Content เริ่มตั้งแต่ basic เลยใครฝืดๆอยู่ใครตันในการทำคอนเทนต์คอร์สนี้ช่วย refresh ช่วยปรับ basic ให้คุณได้แน่นอนว่าจะทำคอนเทนต์เพื่อขายของยังไงให้ตรงกลุ่มสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Line Official Account @drgim.salearm ได้เลยครับ